อันดับที่ 10 ส่งออกจักรยาน เริ่มต้นกันเบาๆกับเรื่องราวของการส่งออก โดยสำนักข่าวซินหัวในประเทศจีนได้รายงานว่ายอดการส่งออกจักรยานของกัมพูชาในปี 2022 มีมูลค่ามากถึง 966 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 31,600 ล้านบาทณเวลานั้น ซึ่งตัวเลขที่ว่านี้มันก็ทำให้กัมพูชากลายเป็นผู้ส่งออกจักรยานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนในปีนั้นซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วยอดการส่งออกจักรยานของกัมพูชาก็อยู่ในระดับที่สูงมากมาโดยตลอดและวนเวียนอยู่ในท็อป 5 ของโลกเรื่อยมาโดยกัมพูชามีลูกค้าอยู่ในมือกว่า 50 ประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสหภาพยุโรปซึ่งเป็นลูกค้าหลักของกัมพูชามากว่า 20 ปีอีกทั้งทางสหภาพยุโรปยังเก็บภาษีนำเข้าจักรยานต่ำกว่าสินค้าอื่นของกัมพูชาค่อนข้างมาก อันดับที่ 9 เติบโตเร็วที่สุด ถ้าหากว่าใครได้ชมคลิป 10 เรื่องจริงของอาเซียนก็น่าจะรู้แล้วว่าคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจในปี 2024 กัมพูชาจะเป็นประเทศที่เติบโตมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนด้วย GDP ที่คาดการไว้ 6.1% และจะเป็นอันดับที่ 3 ของทวีปเอเชียซึ่งสิ่งนี้เป็นผลมาจากรัฐบาลชุดใหม่นำโดยนายกรัฐมนตรีสมเด็จมหาวรบดีฮุนมาเนตโดยมีเป้าหมายจะเปลี่ยนให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีรายได้สูงให้ได้ภายในปี 2050 ดังนั้นในปัจจุบันจึงถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นมากๆทางรัฐบาลกัมพูชาจึงพยายามออกแคมเปญทางเศรษฐกิจและมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อดึงดูดต่างชาติให้เข้ามาลงทุนมากขึ้นพวกเขาพยายามพัฒนาอุตสาหกรรมสินค้าหลักของตัวเองและมองหาตลาดใหม่ๆเพื่อรองรับซึ่งสินค้าหลักดังกล่าวก็อย่างเช่นเสื้อผ้าสิ่งทอสินค้าเพื่อการเดินทางสินค้าการเกษตรและจักรยานและพร้อมกันนี้กัมพูชาก็ไม่ลืมที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอีกมากมายหลายอย่างซึ่งมันจะทำให้แผนงานที่พวกเขาวางเอาไว้ดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น อันดับที่ 8 แรงงานโศกเศร้า แม้ว่าในข้อที่แล้วเราจะกล่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาพยายามผลักดันให้เกิดการลงทุนภายในประเทศและพยายามส่งเสริมอุตสาหกรรมต่างๆให้เติบโตแม้ว่า GDP ที่คาดการเอาไว้จะออกมาสวยงามแต่ทว่าในอีกด้านหนึ่งแรงงานของพวกเขากลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักซึ่งเห็นได้จากรายงาน State of the Global Workplace ประจำปี 2024 ซึ่งเป็นการจัดอันดับสุขภาพจิตของแรงงานทั่วโลกด้วยการพิจารณาหลายปัจจัยรวมกันยกตัวอย่างเช่นความพึงพอใจในที่ทำงานสภาพแวดล้อมในการทำงานความสัมพันธ์ระหว่างแรงงานกับองค์กรค่าตอบแทนที่แรงงานได้รับแนวทางการเติบโตในอนาคตและอะไรอีกมากมายหลายอย่างจนสามารถเอาข้อมูลมาเรียงได้ว่าแรงงานประเทศใดในอาเซียนที่มีความโศกเศร้ามากที่สุดซึ่งก็จะมีการแบ่งออกเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงมากเท่าไหร่ก็หมายความว่าแรงงานมีความโศกเศร้ามากเท่านั้นและอันดับที่ 1 ก็ตกเป็นของกัมพูชาที่ตัวเลขออกมา 36% ส่วนประเทศไทยนั้นแรงงานมีความโศกเศร้าเป็นอันดับที่ 6 ของอาเซียนอยู่ที่ 5% ในขณะที่ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีรายงานโศกเศร้าน้อยที่สุดซึ่งถูกประเมินอยู่ที่ 11% เท่านั้น อันดับที่ 7 ปลอดภัยน้อยที่สุด เว็บไซต์ numbeo.com ได้ทำการจัดอันดับประเทศที่มีความปลอดภัยน้อยที่สุดในครึ่งปีแรกของปี 2024 ซึ่งในการรวบรวมข้อมูลของสื่อสำนักนี้ไม่ได้มีการรวมประเทศลาวเข้าไปด้วยจึงได้ผลออกมาเพียง 9 อันดับเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่ายิ่ง Crime Index หรือดัชนีอาชญากรรมสูงมากเท่าไหร่ก็หมายความว่าประเทศนั้นยิ่งอันตรายและมีความปลอดภัยน้อยมากเท่านั้นซึ่งผลก็ออกมาว่าประเทศที่มีความปลอดภัยน้อยที่สุดในอาเซียนก็คือประเทศกัมพูชาโดยมีดัชนีอาชญากรรมสูงถึง 52.8 อันดับที่ 2 คือมาเลเซีย 50.7 อันดับที่ 3 คือพม่า 50.4 ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 7 ด้วยดัชนีอาชญากรรม 39.7 อันดับที่ 6 คำแนะนำตัวในโอลิมปิก เหตุการณ์นี้เรียกได้ว่าช็อก feel คนทั่วโลกจริงๆ เกิดขึ้นในพิธีเปิดงานโอลิมปิกของปี 2024 ที่กรุงปารีส โดยในพิธีนี้จะมีการเปิดตัวนักกีฬาจากประเทศต่างๆ ด้วยการล่องเรือไปตามแม่น้ำ โดยในระหว่างถ่ายทอดสดนั้นไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจากประเทศใดก็ตาม ผู้บรรยายจะมีการกล่าวถึงประวัติ กล่าวว่าใครเป็นนักกีฬาดาวเด่น เคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง และอาจกล่าวถึงรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่าง แต่ทว่าเมื่อถึงคิวของนักกีฬากัมพูชา ปรากฏว่าคำแนะนำตัวนั้นสั้นมากๆ ซึ่งผู้บรรยายพูดแค่ว่าต่อไปคือประเทศกัมพูชาที่เป็นอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศสและตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคำแนะนำตัวนี้ถือว่าสั้นมากๆ จนหลายคนมองว่ามันอาจจะสั้นที่สุดในโลกอย่างไม่เป็นทางการด้วยซ้ำไป อันดับที่ 5 นับถือศาสนาพุทธ เราน่าจะเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กว่าเมืองไทยนั้นคือเมืองพุทธ แต่ทว่ายังมีพุทธมากกว่านั้น ซึ่งผลสำรวจในปี 2024 ได้ยืนยันว่า ถ้าเทียบจำนวนประชากรที่นับถือศาสนาพุทธเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว กัมพูชานั้นมีสัดส่วนผู้นับถือศาสนาพุทธมากกว่าไทย โดยมีอยู่มากถึง 97% หรือประมาณ 16.6 ล้านคน จากประชากรทั้งหมด 17 ล้าน1แสนคน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในโลก ในขณะที่ประเทศไทยนั้นอยู่ที่ 93% หรือก็คือ 66,850,000 คน จาก 71,880,000 คน และด้วยสัดส่วนที่เยอะกว่าทำให้กัมพูชาสามารถเอาเรื่องนี้มาขิงไทยได้อย่างเต็มปากเต็มคำ อันดับที่ 4 พริกไทยกำปอด หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าพริกไทยที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกนั้นคือพริกไทยกำปอดของประเทศกัมพูชา ซึ่งความโดดเด่นของพริกไทยกำปอดที่ว่านี้คือมันมีกลิ่นยูคาลิปตัสผสมอยู่ด้วยและเกือบทั้งหมดจะเป็นการปลูกแบบปลอดสารเคมีนั่นจึงทำให้ชาวยุโรปชอบมากๆถึงขนาดที่สหภาพยุโรปได้ขึ้นทะเบียนให้พริกไทยกำปอดมีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้และยอมรับว่าเป็นพริกไทยที่ดีที่สุดในโลกเช่นเดียวกันและถ้าหากถามว่าพริกไทยกำปอดสามารถเจาะตลาดยุโรปได้อย่างไรเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่กัมพูชาเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสในสมัยนั้นมีชาวฝรั่งเศสจำนวนมากเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาซึ่งพวกเขาก็ติดใจพริกไทยกำปอดแล้วส่งกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเองจากนั้นก็แพร่กระจายไปอีกหลายประเทศซึ่งในช่วงเวลานั้นกัมพูชาสามารถส่งออกพริกไทยกำปอดได้ประมาณปีละ1 ล้านตันกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 อาหารยอดแย่ โดยทั่วไปแล้วจะมีหลายๆสื่อคอยจัดอันดับอาหารอยู่เสมอ ซึ่งก็จะมีการอัปเดตผลอยู่แทบตลอดเวลา โดยในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2024 เว็บไซต์ tasteatlas.com ได้จัดอันดับอาหารยอดแย่ที่สุดในโลก ซึ่งกัมพูชาได้อันดับที่ 1 จากเมนูแมงมุมทอด และมันก็คงไม่แปลกอะไร เพราะชาวต่างชาติส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเมนูประเภทนี้ อย่าว่าแต่กัมพูชาเลย ประเทศไทยก็ตามมาติดๆในอันดับที่ 2 ด้วยเมนูรถด่วน เมนูที่ชาวต่างชาติไม่กล้ากินเหมือนกัน อันดับที่ 2 จูสั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีหลายๆสื่อได้จัดอันดับจูของคนในประเทศต่างๆ อย่างเว็บไซต์ worldpopulationreview.com ได้จัดอันดับจูที่สั้นที่สุดในโลกเมื่อแข็งตัว ประจำปี 2023 โดยสำรวจมาจากผู้ชายกว่า 83 ประเทศทั่วโลก และผลก็ออกมาว่า ประเทศที่มีจูสั้นมากที่สุดเมื่อแข็งตัว อันดับที่ 1 คือกัมพูชา มีความยาวเฉลี่ย 3.95 นิ้ว อันดับที่ 2 คือพม่า 4.21 นิ้ว อันดับที่ 3 คือฟิลิปปินส์ 4.27 นิ้ว ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 7 ด้วยความยาว 4.51 นิ้ว ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าประเทศที่ขึ้นชื่อว่าจูสั้นเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในละแวกเดียวกันทั้งนั้น อันดับที่ 1 ข้าว แม้ว่าข้าวหอมมะลิจะขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้าส่งออกที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน จนทำให้หลายคนคิดว่าข้าวหอมมะลิของไทยนั้นดีที่สุดในโลก แต่ทว่าความจริงอาจไม่เป็นอย่างนั้น ซึ่งในแต่ละปีจะมีการจัดงาน World Best Rice หรือการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก โดยกัมพูชาสามารถคว้าแชมป์มาได้แล้วหลายต่อหลายครั้ง และแม้ว่าในปี 2020 และปี 2021 ข้าวหอมมะลิของไทยจะสามารถคว้าแชมป์ได้ แต่ทว่าในปี 2022 ที่มีจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพจัดงานประกวด ข้าวผกาลำดวนของกัมพูชาก็สามารถแซงข้าวหอมมะลิของไทย แล้วคว้าแชมป์ได้สำเร็จ อีกทั้งในก่อนหน้านี้กัมพูชาก็เคยคว้าแชมป์มาแล้วถึง 3 ครั้ง ซึ่งได้มาจากข้าวอังกอร์มะลิในปี 2012 ปี 2013 และปี 2014 ซึ่งผลการประกวดที่ว่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศที่บริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก